เดี๋ยวเดี๋ยวมิว
หืม
เบรกก่อน
แบ่งไหน
นั่งพักก่อนได้ป่ะนั่งพัก
อ่ะอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
แป๊บเดียวนะ
มันเหนื่อยอะจริงๆเหนื่อยไม่เท่าไหร่นะมิวอากาศมันร้อนด้วยอะวันนี้เหมือนร้อนผิดปกติแต่ก็ไม่นะเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศช่วงนี้เดี๋ยวร้อนมั่งเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวน้ำท่วมอะ
นี่
เหนื่อย
เอ๋เป็นคนชวนหมิวมานะวันเนี้ยแล้วจะบ่นทำไมเนี่ย
ก็หมิวปกติ สมัยก่อนนะตอนหมิวตอนเด็กๆเราเคยวิ่งตอนเด็กๆใช่ไหมไม่เห็นมันจะร้อนมากเหงื่อก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนี้แต่วันนี้เหมือนโดนแผดเผาผิวพรรณที่ดีๆมันเริ่มดำเกรียมหมดแล้วอะ
อืม แหมก็คิดดูสิที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะก็เพราะมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละเอ๋ที่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ใช้พลังงานกันอย่างสิ้นเปลืองไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมแล้วทำให้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกทีด้วย
ตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ธรรมชาติเราเปลี่ยนไปแล้วมีก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะและก๊าซเรือนกระจกนี่มันมันมันมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ย
อืม อืมก๊าซเรือนกระจกเหรอเดี๋ยวอธิบายง่ายๆดีกว่าเนาะ มันก็มาจากเครื่องทำความเย็นไงอย่างพวกเอ่อแอร์หรือว่าตู้เย็นที่เราใช้กันไงล่ะ
แอร์ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยเหรอที่มันทำให้มีก๊าซเรือนกระจกแล้วทำให้เราร้อน
อืม
ร้อนจนแบบร้อนแบบตับตับจะแตกแล้วตับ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 แบบนี้หมิว
ใช่เลย
แล้วเราทำยังไงได้อะ
ทำไงหรอก็ไม่เห็นจะยากไหนเลย ก็เอ๋ก็แค่ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากอะไรนะแอร์ไงหรือตู้เย็นประเภทเนี้ยให้น้อยลงแค่เนี้ยก๊าซเรือนกระจกก็จะลดลงลดลง
อืม อย่างนั้นการที่เราใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า อีโค้กรีนเนี่ย ก็มีส่วนช่วยอะดิ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราหมิวคิดดูที่ถ้าเกิดว่าทุกบ้านทุกบ้านทุกบ้านน่ะติด อีโค้กรีนบ้านละหนึ่งหนึ่งเครื่องพอ
อ่ะใช่ไหม
ก็ยิ่งช่วยลดลงไปอีกอะดิ
เหมือนเรา เออเราคิดดูนะการที่เราติด อีโค้กรีนเนี่ยนะไม่ใช่แค่นั้นนะเอ๋เราอะยังเป็นส่วนหนึ่งของการลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย
แต่ที่สำคัญนะอันนี้สำคัญกับเรามากเลยนะ
อ่ะ
ประหยัดค่าไฟ
เออ เท่าไหร่นะประมาณเกือบเกือบ
สามสิบ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
น่ะ
เยอะนะเอ๋
ก็เยอะสิ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเห็นปะรู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาทีแล้วมีช่วยเหมือนช่วยให้โลกเราสงบสุขอีกแล้วสงบสุขอีกแล้วเนี่ย
นี่ ไม่ไม่ใช่แล้วหยุดหยุดหยุดเลย
เฮ้ยเราเรามีพลังเรามีพลังในการวิ่งแล้วอะ
หยุดหยุดหยุดพูดหรือว่าไปวิ่งกันต่อเหอะเอาแต่คุยเดี๋ยวก็ไม่ได้วิ่งกันพอดีเลย
แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปกินอะไรกันต่อด้วยใช่ไหม
เรื่องกินเหรอเดี๋ยวไว้หลังไมค์ดีไหมไปวิ่งกันต่อดีไหมโอเค
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สอง หก เก้า ห้า